มีนตราอินทิราค่ะออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงในเรื่องของชุดนะคะหลังจากที่เจอวิพากษ์วิจารณ์ว่าชุดเนี่ยมันเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่าเธอบอกว่าเธอเองไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ขนาดนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนค่ะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวก็คือมีนตราอินทิรานะคะเป็นหมอลำหญิงชาวไทยค่ะในสังกัดแกรมมี่โกลด์นะคะแล้วก็เธอเองมีชื่อเสียงมาจากการเข้าร่วมประกวดในรายการคว้าไมค์และสามารถคว้าแชมป์สามปีไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะเธอก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องของชุดแล้วนะคะก็ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงโป๊คนบอกมันไม่เหมาะสมหรือเปล่าแน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพของเธอไปแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมาค่ะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเธอจัดเต็มด้วยชุดแบบซีทรูสีดำแหวกอกด้วยเซ็กซี่เลยหลายคนก็เลยพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโป๊เกินไปงานนี้ค่ะเธอก็ไม่รอช้านะคะออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดโดยการโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ค่ะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าจากกระแสชุดที่มีนใส่เนี่ยคือโชว์แบบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่คืนก่อนนะคะด้วยความที่ร้านมันเป็นร้านแบบนั่งชิลๆ joy ๆมีนก็เลยเลือกใส่ชุดที่เซ็กซี่อ่าแน่นอนว่าใส่ชุดเซ็กซี่ตามสไตล์ของมีนแล้วก็ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเราได้มีการตรวจดูความเรียบร้อยแล้วนะพอเริ่มทำการแสดงเนี่ยเต้นเอยนั่งเอยเดินเอยเลยทำให้เสื้อเนี่ยมันร่นขึ้นไปแบบที่ทุกคนเห็นมีนเองเนี่ยมาเห็นอีกทีก็ตกใจนะคือตอนจบแล้วโชว์แล้วก็เหมือนว่าตอนจบโชว์ปุ๊บเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมแบบว่าคลิปมันแชร์ story พี่ๆเขาแชร์กันหน้าเวทีมันเห็นแบบนี้เลยล่ะเห็นชัดขนาดนี้เธอเองก็ไม่สังเกตนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเธอบอกว่าเธอก็ตกใจเหมือนกันที่ได้เห็นแบบนี้เพราะมีนเองไม่ได้ตั้งใจจะให้มันโป๊ขนาดนั้นคือตั้งใจว่าจะให้เซ็กซี่แหละแต่ไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ภาพที่ออกมาเนี่ยมันโป๊เกินความตั้งใจของมีนอยู่ค่ะเผื่อครั้งหน้าเนี่ยหน้าเวทีเห็นมันเริ่มแบบมาเริ่มโป๊แล้วแล้วก็สามารถมาส่งซิกบอกกันได้เพราะว่าบางทีทีมงานที่คอย support เนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเป็นหลักก็เลยไม่มีใครที่มาคอยดูด้านหน้าสักเท่าไหร่แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับเธอก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดว่าโอเคมันก็มีการจัดเรียบร้อยแล้วแหละแต่ขึ้นเวทีด้วยความที่แบบมันก็ขยับเยอะนะคะไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ขนาดนั้นก่อนขึ้นเวทีก็ว่าดูดีแล้วนะแต่พอความที่มันเต้นไปด้วยโยกย้ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบางทีที่มันอาจจะร่นขึ้นไปเธอก็ออกมาชี้แจงเอาไว้แบบนี้ค่ะ